สวัสดีครับร้านนิวแทรคเตอร์นะครับวันนี้จะพามาชม เป็นเทรลเลอร์สำหรับบรรทุก ถัง1,000 ลิตรนะครับ ก็เอามาโชว์นิดนึงครับก่อนจะจัดส่งให้กับลูกค้า ตัวนี้เป็นขนาด เมตร60คูณเมตร25นะครับ ก็จะใส่ถัง1,000 ลิตรแล้วก็เหลือที่ยืน นิดหน่อยครับผม มาพร้อมระบบ ชุดปั่นน้ำครับ ชุดปั่น ปั๊มนะครับด้วย PTO รถไถนะครับ อันนี้เป็นปั๊มที่ลูกค้าส่งมาให้ติดตั้งนะครับ มารุยาม่าครับ Made in Japan ตัวนี้แพงมากครับผม ก็พาชมคร่าวๆก่อนครับ ตัวนี้จะส่งให้ลูกค้านายายอามครับผมจังหวัดจันทบุรี ติดตั้งกับรถไถอิเซกิครับ ก็สีก็ตามตัวรถนะครับลูกค้าสั่งได้ ส่วนดุมเราใช้ดุม หนักนะครับหนามากครับผมเป็นดุมสั่งหล่อเองนะครับไซส์หนาพิเศษ เป็นขนาด6รูนะครับ139จับคู่กับแกนเพลา65 มิลครับลูกปืนใหญ่ๆเลย ชุดนี้ราคา 28,000 นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ 0899141204 ครับร้านนิวแทรคเตอร์ครับเราอยู่จังหวัดสระแก้วนะครับตำบลวังใหม่ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชม